ความมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เคยเท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับใจของแต่ละคนในการตีความไว้ แต่จงระวังความละโมบในใจตนเอง เพราะหากต้องการมากแล้ว ได้มาเกินพอดีก็เป็นทุกข์ ได้ไม่ถึงที่ตั้งใจก็เป็นทุกข์อีก หาความพอดีในใจของตัวเองให้เจอ นั่นแหละครับ คือความสุขที่แท้จริง และก่อนจะเริ่มทำนาย ผมอยากบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ในการทำนาย และเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงแบบส่วนบุคคลครับสำหรับเพื่อนๆชาวราศีตุล สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตอย่างชัดเจน คุณกำลังถอยออกจากความเหนื่อยล้าบางอย่าง เดินออกจากพลังงานที่ทำให้คุณหนักเกินไป แล้วเริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่เบา สดชื่น และมีโอกาสดีเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนจักรวาลค่อยๆ ดึงคุณออกจากพื้นที่ที่ไม่ใช่ แล้วพาไปสู่ช่วงเวลาที่ใจกลับมาสบายขึ้น และพร้อมเปิดรับโชคดีเล็กๆ ที่ตามเข้ามาแบบต่อเนื่อง ไพ่ใบแรก หก ดาบ เป็นไพ่แห่งการเดินออกจากสถานการณ์ที่เหนื่อย หนัก หรือไม่สบายใจ ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการวิ่งหนี แต่เป็นการย้ายตัวเองออกจากปัญหาอย่างมีสติ คุณอาจกำลังเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีทำงาน หรือรับรู้ว่าบางเรื่องไม่ควรเก็บมาคิดให้หนักอีกต่อไป งานบางอย่างที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย หรือคุณอาจได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน จนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในด้านการเงิน ไพ่ใบนี้หมายถึงการค่อยๆ กลับเข้าสู่ความมั่นคง แม้จะยังไม่สวยงามที่สุด แต่กำลังไหลเลื่อนกว่าช่วงก่อนหน้า และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเอาอยู่มากขึ้น ไพ่ใบที่สอง The Fool ส่งพลังใหม่เข้ามาอย่างเด่นชัด มันคือพลังแห่งการเริ่มต้น โอกาสใหม่ และความเบาใจ คุณอาจได้รับชวนไปทำงานบางอย่าง งานเสริม ไอเดียใหม่ หรือได้รับโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น ไพ่ใบนี้เตือนให้คุณเปิดใจ อย่าคิดเยอะจนเกินไป เพราะสิ่งใหม่ที่เข้ามานั้น มีประโยชน์และช่วยให้คุณเติบโตได้จริง ในเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้หมายถึงรายได้ใหม่ การเริ่มต้นวางแผนการเงินรูปแบบใหม่ หรือการใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ต้องใช้อย่างพอดี ไม่เกินตัว เพราะความชิลของไพ่ใบนี้อาจทำให้คุณใช้เงินเร็วขึ้นกว่าปกติ และไพ่ใบสุดท้าย เก้า ถ้วย เป็นไพ่ที่หลายคนเรียกว่า ไพ่ความสุข ความพอใจ และสมหวังในแบบที่ใจต้องการ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณสวยมากสำหรับราศีตุลช่วงปลายสัปดาห์ คุณจะรู้สึกดีขึ้นอย่างแท้จริง รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มเข้าที่ บางความหวังที่ตั้งใจไว้ มีแนวโน้มเกิดขึ้น หรือมีคนเข้ามายื่นโอกาสที่ทำให้คุณยิ้มได้ ความรู้สึกเหมือนกำลังได้พักใจ ได้รางวัลทางอารมณ์ และได้ความสบายหลังจากผ่านช่วงเหนื่อยมา ในเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเงินที่ใช้แล้วรู้สึกดี เงินที่เข้ามาตามที่ขอหรือหวังไว้ หรือได้รับของขวัญบางอย่างแบบไม่คาดฝัน โดยรวมแล้ว สัปดาห์นี้ของราศีตุลย์เป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่พลังงานสวยมาก คุณเริ่มจากการเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ หก ดาบ ก้าวสู่ความสดใสและโอกาสใหม่ The Fool และปิดท้ายด้วยความสุข ความสมหวัง และความพอใจในแบบที่คุณต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะในสัปดาห์นี้ ทุกก้าวใหม่ของคุณมีโอกาสนำพาความสุขและความมั่นคงมาสู่ชีวิตได้จริง ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคำทำนายกันเสมอ หลายคนถามเข้ามาเรื่องดูดวงส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว รวมทั้งช่องของผม นายจันเจ้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ